แล้วอย่างถ้าเป็นตัวทรายแมวมันสำปะหลัง Hide and Seek เนี่ยพอมันมีชื่อคำว่ามันผลิตมาจากมันสำปะหลังอันนี้ก็เป็น
สำหลัง
bio ด้วยเหรอ
ถือว่าเป็น bio material ก็คือเป็นวัสดุชีวภาพแล้ว
อืม อืมชนเริ่มงงนิดนึงนะว่าการเป็นนักวิจัยเคมีเคมีกับ bio นี่มันมันอันเดียวกันปะคะ
มันคนละอันครับ
อ้าวเหรอ
ไบโอก็คือชีววิทยา ก็คือศึกษาเกี่ยวกับเซลล์ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต
อืม
เคมีก็จะเป็นสารเคมีปฏิกิริยาต่างๆ แต่ตอนนี้มันเริ่มมาหลอมรวมกันละ เพราะว่ามันเป็นยุคที่เรามีความรู้มากพอทั้งสองฝั่งที่จะมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
มันเลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า
อืม
BioTech เทคโนโลยีชีวภาพ คือชีวภาพปกติคนเรียนชีวะไม่รู้จะทำอะไรส่องกบส่องอะไร มองภาพไม่ออกว่าจะทำอาชีพอะไร ตอนนี้เราเข้าใจปุ๊บเริ่มมาใช้ให้เกิดประโยชน์เลยเรียกว่า biotechnology ได้แล้วยกตัวอย่างเช่น
อืม
ทุกวันนี้อยู่ใกล้ตัวเราเลย เราซื้อกาแฟจากร้านร้านหนึ่งใช่ไหมครับมันจะเป็นแก้วที่พลาสติก
อืม
บางเจ้าเนี่ยเขาจะใช้ถ้าถ้าพลิกดูใช่
อ้อย
พี แอล เอ Polylactic Acid
เนี่ยจะทำพูดให้มืออีกแล้วอ่าพี
มาอีกแล้ว คือแก้ว
แอล เอ พอ
ปกติแก้ว
แก้วอ่ะ
มันจะเป็นเขาเรียกมาจากปิโตรเลียมใช่ไหมพลาสติก
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเริ่มมาจากพืชละ
อื
ก็คือมันเกิดจากการเอาอ้อยน้ำตาลมาให้จุลินทรีย์กิน
ม อืม
จุลินทรีย์กินพวกนี้เข้าไปเป็นอาหารมันก็ขับถ่ายออกมาเป็น
อืม ค่ะ
lactic acid แล้วก็เอาตัวนี้มาผลิตเป็นแก้วที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพครับ
มันก็จะดูเป็นทางเลือกที่รักรักโลกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ